สำเร็จพี่น้องเอ้ยเก็บเกี่ยวข้าวมือปีนี้เนาะดีใจบ่
บ่
บ่เป็นหยัง
บ่ญาติหิวข้าว
เออพี่น้องเอ้ยเขาได้ข้าวบ่หลายเพิ่นว่าเนาะ
อืม
บ่ดีเราจะมาแบกข้าวก่อนเนาะพี่น้องจะมาย่อข้าวแต่พุ่นไว้บ่นี้เนาะ
<laughs>
อันนี้เป็นเส้นทางพี่น้องเอ้ยเนาะที่เราจะเดินทางเข้าให้ของเฮาเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเบิดสุคูสู่คนเด้อครับพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศเพิ่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวลิดเด็กดอยพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวลิดจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมอ่าวิถีชีวิตอ่าน้องสาวเลียบกับอีแม่เพิ่นเนาะพี่น้องคือลายมือแล้วเนาะบ่าวลิดบ่ได้ไปยามแม่เพิ่นกับน้องสาวพี่น้องอันนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะที่บ่าวลิดไปยามและก็เป็นอ่ามื้อที่สำเร็จอีแม่กับน้องสาวเลียบเพิ่นหูดข้าวให้เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าเป็นมื้อที่สำเร็จหูดข้าวมื้อนี้พี่น้องและก็ตอนนี้บ่าวลิดมาให้ก็จุดประสงค์หลักๆจะไปเอาข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าข้าวกินอยู่บ้านก็หมดแล้วบ่าวลิดจะไปเอาข้าวนำพี่น้องเอ้ยและก็ช่วยเวียกช่วยงานนำเนาะคือตอนนี้บ่าวลิดก็มาฮอดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอเคมีแต่ให้เฮาทุกคนรอติดตามรอชมนำกันเนาะว่ามื้อนี้พวกเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคไปติดตามและรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยและตอนนี้บริษก็มาฮอดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะให้นี่เห็นบ่คืออีแม่กับน้องสาวหูดข้าวเข้าแล้วแล้วแถวนี้เนาะว่ามันจะยังแถวใดพี่น้องเฮาไปรับชมและติดตามไปพร้อมกันเนาะ <coughs> คุณเตียงให้อ่าพี่น้องเอ้ยนี่แม่เพิ่นหูดข้าวแล้วล่ะเห็นบ่แล้วแล้วนะหูดข้าวนี่พี่น้องเห็นบ่อันนี้ข้าวบอนนี่ข้าวบอนอนามัยข้าวเนาะนี่ข้าวเพิ่นได้เดี๋ยวสินับว่าได้จักสอบ <coughs> อ่านี่กระตูบขอยานตอนนี้นะแม่เพิ่นกำลังหูดข้าวเหนียวอยู่บ่จักพี่น้อง คือตอนนี้ก็บ่ลิดมาฮอดไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคืออีแม่กับน้องสาวเพิ่นหูดข้าว ข้าวเหนียวอยู่พุ่นเนาะเพิ่นไปหูดข้าวเหนียวอยู่พุ่นพี่น้อง อ่ายังแต่ข้าวเหนียวเนาะยังบ่ทันแล้วนะข้าวสารแล้วแล้วยังแต่ข้าวเหนียวว่ามื้อนี้อีแม่กับ อ่าน้องสาวเพิ่นสิหูดแล้วบ่แล้วบ่ลิดจะไปหูดนำพี่น้องแล้วบ่ลิดจะนับข้าวอีแม่กับน้องสาวเนาะว่าเพิ่นได้จักสอบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่เฮาทุกคนไปรับชมและติดตามคือข้าวนี่ยังบ่ทัน แล้วเทื่อเนาะ อ่าหูดและก็ยีนี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง นี่เป็นเถียงไร่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ข้าวบ่อนยีข้าวเนาะ นี่ ตัวนี้นี่ยังบ่ทันแล้วเด้อครับเนาะยังบ่ทันยีแบบนี้นะ เห็นบ่ อ่า คือแม่หูดข้าวนี่เพราะว่าสองคนเพิ่นหูดพี่น้องก็โดนเติบเด้เนาะ โดนเติบกว่าจะแล้ว ยังแต่ข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้บ่ลิดจะไป อ่าหูดน้ำพี่น้อง อ่าเบิ่งข้าวสาด อันนี้บ่นอนเพิ่นเนาะ นอนมายุมาหยะแบบนี้เลยพี่น้อง อ๋อข้าวเพิ่น อ่านี่มักถั่ว อาหารนี่ อาหารดีๆทั้งนั้นเลยเนาะมีแต่ แซ่บของแซ่บพี่น้องเอ้ยเห็นบ่มักถั่ว ของมักของบาลิดเลยอันนี้นะ มักถั่วปลูกเองเด้อครับอันนี้เนาะ อ่า อืม คักครับพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องมีแต่บอลิดจะไปหูดข้าวช่วยอีแม่เพิ่นเนาะเห็นบ่ นี่ก็เจาะ เอาไปกันครับพี่น้อง ไปให้แม่กับน้องสาวเพิ่นเนาะก่อนนี้ การไปมา เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง เอ้ย ฮอดอีแม่กับน้องสาวเรียบแล้วพี่น้องเห็นบ่ ข้าวนี่ยังน้อยเดียวเนาะยังแต่บ่นั่นซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังน้อยเดียวประมาณอ่าคนละเจาะหนึ่งหันแหละพี่น้องหูดเนาะหมดแล้ว เอ้ย ยังแต่ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ นี่น้องสาวเรียบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพุ่นอีแม่อยู่พุ่น ยังได้เมื่อยบ่นอนให้จักมื้อเลยฮอดมื้อนี้น่ะ เมื่อยบ่
ไป
สาวป้ายบ่
เออ
เอ้ยแม่เพิ่นนอนให้สบายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็หูดข้าวแล้วเป็น อ่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องอย่างน้อยเดียวเนาะ หูดข้าวเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เห็นบ่ ข้าวเหนียวพี่น้อง อ่า ตำรวจสอดบ่
โอ้ผมก็พูด
เห็นบ่ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องมีแต่เฮาสิไปหูดข้าวเนาะ อ่า นี่พี่น้องเอ้ยเกียมหูดข้าวเนาะ เห็นบ่ หูดมือสุดท้ายแล้ว บาร์ไงอีสอดบาการเนาะ
เออมันลงดังบ่ ก็บ้านโดนมันก็เลยไปดูเล็กนี่แหละ
แขกอ่านบาสมงคือกะ
ก็มาก็เจนได้ละอ่าน
นี่สอบนี่
เออแต่หยิบเงินแต่แต่จะว่าเงินตะเตียงบ่ชูบานที่กา
นี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่แม่เพิ่นหูดเต็มเลยพี่น้อง อีแม่เพิ่นนอนให้ สาวมือเบิ่งสภาพเพิ่น <laughs> อาบอยู่บ่น้ำหั่น
อ้าว
เบิ่งพี่น้องสภาพเพิ่น เออนอนให้เศร้ามือพุ่นนะ กับน้องสาวเพิ่นนี่ เออเขาให้ อันนี้เป็น <coughs> มือสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ตัวเฮาหูดเขาให้เนาะมือสุดท้ายแล้วของมื้อนี้นะ อ่า อันนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อครับเนาะข้าวเหนียว แนวข้าวเหนียวอันนี้พี่น้องเห็นบ่ นี่แนวข้าวเหนียวเป็นแบบนี้ครับ อ่ามือบอลิดกะเบิ่งนี่ โตบนบาดเป็นแผลเนี่ยอันนี้นี่ หูดเข่าเลยเด้อครับเนาะเป็นแผลนี่เห็นบ่ นี่เบิ่งนี่กะ นี่ เป็นแผลหมดเปื้อนหมดเนาะมือก็ได้
Ai có lóc tao quảng cái tự đâu.
เออ อันนี้เป็นหมากผักพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางลาวเฮาเอิ้นว่าหมากผักแต่ทางไทยเอิ้นว่าบ่ฮู้หมากอีหยังพี่น้อง เห็นบ่ นี่ สาธุ เขียวแบบนี้เลยพี่น้องเห็นบ่ สองหน่วยเนาะ นี่ หมากผักครับพี่น้อง อ่าบอลลีทูดเข้าก็ไกลเต็มเจาะเลยนะ อ่าอีแม่กับน้องสาวเพิ่นนะ อย่างนี้น้อยเดียวพี่น้องไกลแล้วแล้วเนาะหูดเขานี่ ต่อให้ หูดเขานี่ เป็นภูเขาแบบนี้เลยพี่น้องเลยเนาะ อยู่พุ่นก็เหี่ยวแล้วเห็นบ่ <coughs> ถ้าพลาดนี่คือว่า ลมเลยเนาะตกบนห้วยน้ำพุ่นเลยพี่น้องถ้าฟาดนะ เห็นบ่เหวนี่คือสูงมากเนาะแต่เฮาปลูกข้าวแถวนี้ได้พี่น้องบ่เป็นหยังเนาะเห็นบ่ ปาดพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวลิดก็เต็มจอดเลยเนาะ อ่า ดีใจบ่
บ่
บ่เป็นหยัง
บ่ญาติหิวข้าว
เออพี่น้องเอ้ยเขาได้ข้าวบ่หลายเพิ่นว่าเนาะ
อืม
บ่ดีใจพี่น้องเพิ่นว่าบ่ดีใจพี่น้องยาน อ่าบ่อิ่มปากอิ่มท้องเพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดจังได๋ได้เด้เนาะแนวข้าวเฮาบ่หลายเนาะพี่น้อง นี่ก็ พูดเข้าแล้วเซ็นซิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจะได้น้องเรียบดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> น้องเรียบสุดขี้คร้านพี่น้องเพิ่นว่าดีใจเนาะ พูดเข้าแล้วเพิ่นว่าก็ดีใจ แนวเพิ่นก็นอนให้ได้ประมาณยี่สิบปลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอีกสองสามมื้อสิได้เมื่อบ้านแล้วเนาะ หลังจากพูดเข้า เข้าเข้าพี่น้อง อ่าบักผักโคตรใหญ่เห็นบ่ พี่น้อง ของแท้เนาะ โคตรใหญ่เลย ภาษาไทยบ่ฮู้ว่า มักอีหยังเนาะอันนี้เนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่ามักผักพี่น้องเอ้ย นี่หลายเลยเนาะเยอะเลย คือเฮาพูดเข้าก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยฮอดมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าที่ต่อไปของเฮาก็คือ นี่สิตัดข้าวตะเนียนนี่เนาะเห็นบ่ ข้าวตัวนี้อีกพี่น้อง สิตัดเนาะเพื่อเอา ไปเฮ็ดเหล้าเหล้าให้พี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่ นี่พวกนี้นี่อีกเนาะ นี่ตัด ต่อไปนะ ตัดพวกนี้อีก
อืม ดึกอัปนากิอ่าน
อ่านี่เข้าผัดเข้าพี่น้อง แดดเนาะบ่มีใครบัดกะ คือลมพัดแบบนี้นะปิวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโตบ่มีเข้านะ อ่า
Aku
ตอนนี้เราจะไปย่อเข้าเข้าของเราก่อนพี่น้อง ปะอยู่พุ่นเนาะ
นี่น่าจะติดลอยตื่นเตะ ให้ละไปเติม โอเค Mẹ anh khe cái lui nó cứ cực. Là anh.
เราจะมาแบกข้าวก่อนเนาะพี่น้องจะมาย่อข้าวแต่พุ่นไว้บนนี้เนาะ อ่าเพื่อเราจะอนามัยข้าวอยู่พุ่นเพื่อความสะดวกสบายของเราพี่น้อง เราจะยกย้ายข้าวตัวอยู่บนหันเราจะมา ย่อไว้บนนี้ก่อนพี่น้องเลยเนาะ โอเคไปติดตามนะครับชม
Cho ba này dai
เก็บสอบนี่ไอ้หมออันติเลยใหญ่
ตำแหน่งแล้วเขาก็ว่าเขาที่จะอ้ายอยู่ดอกลักจริง
อย่างนี้เป็นกล้องนะ
อืม
ใจค่ะคือมา
อะไร
นาเนียนไม่บายไม่ตะบักมีบาท สอบนี้ได้ร้อยโลพี่น้อง
<laughs> บาดยิงใจอ่ะ เออแทรก
เก็บก่อนนะ
อันนั้นน่ะ
ร้อยโลพี่น้อง ติดนะดิไป
อ่ะ
ร้อยโลปะโตอันนี้นะสอบนี้นะ ไง
ติดตีจด
โอ้โห น่ารักขึ้นไปไหม มาแล้วเก็บ มาเตะต่อยนอร์มา ลิงจ่าเฮียน
จากเงินจองก็ได้ อืม
อ่าโคตรหนักพี่น้อง สอบเขียวได้ประมาณร้อยโล